สวัสดีครับเพื่อนๆ คืนนี้เวลาตีสองศูนย์ศูนย์นาที เรามีนัดกัน ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับ CR เซเว่น My Idol ของเรานะครับ ซึ่งการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีกนัดชิงชนะเลิศระหว่างโปรตุเกสพบกับทีมชาติสเปน ในเวลาตีสองนาฬิกา ซึ่งเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายแล้วสำหรับรายการเนชั่นลีกนะครับ ซึ่งจะมีสองคู่ด้วยกัน คู่สองทุ่มคือเยอรมันพบกับฝรั่งเศสนะครับ แต่คู่ไฮไลท์ของของคืนนี้ก็คือคู่ของคู่ชิงที่หนึ่งระหว่างทีมชาติโปรตุเกสและทีมชาติสเปนนะครับ โดยผมโดยแอดมินแล้วก็เอาใจช่วยคริสเตียโนโรนัลโดให้สามารถทำประตูเพิ่มได้อีกนะฮะ แล้วก็สู้ถ้วยแชมป์ไปได้ แต่ว่าจะสามารถหยุดฟอร์มร้อนแรงของทีมชาติสเปนได้บ่เพราะว่าทีมชาติสเปนนี่เป็นทีมที่มีแต่วัยรุ่นใหม่ๆเนาะเล่นแล้วบ่ค่อยเมื่อยเล่นได้ตลอดทั้งเกม แถมยังสามารถล้มทีมยักษ์ใหญ่อย่างชาติฝรั่งเศสมาได้ด้วยสกอร์สุดมันเลยก็คือห้าประตูต่อสี่โอ้ยยิงถล่มฟ้าถล่มดินยิงโบบรรยักบรรยังยิงอารมณ์ยิงหยังกระดักกระโดดแท้น้อยิงกันเอาเท่เขาว่าคือสิม่วนในมื้อแลงนะพี่น้องเนาะข่อยก็สิได้นอนเด้ออีกแล้วมื้อแลงนี่จังได๋ก็เอาใจซอยเด้อทีมใดได้แชมป์ก็ดีใจนำแต่หลักลึกๆแล้วก็แม่นรุ่นซอย CR เซเว่น My Idol ของข่อย ให้สามารถพังประตูเพิ่มได้เด้อหรือว่าได้ลงมาเตะนำเขาในจัก สองสาม นาทีเพราะว่ายิงประตูได้เนาะอีกข่าวต่อมา กานาโชย้ายแน่ฤดูกาลนี้สำหรับตลาดนักเตะเริ่มเปิดเป็นทางการมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ แต่มาจนมาถึงปัจจุบันนี้ แต่ว่าข่าวร้อนแรงมาในช่วงวันนี้ก็คือ ข่าวของอเลฮันโด กานาโซนะครับ ที่มีโอกาสจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสูงมาก โดยมีความโดยมีทีมให้ความสนใจอย่างทีมในลีกพรีเมียร์ลีกก็มีอย่างเช่นเชลซี และก็ทีมจากบุนเดสลีกาก็คือทีมเลเวอร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังไม่หมดเท่านั้นยังมีทีมอิตาลีด้วย อิตาลีอย่างนาโปลีซึ่งฤดูกาลแล้วนี้ก็ยื่นมาด้วยค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์แต่ว่าทางแมนยูยังไม่ปล่อยนะฮะ แต่ฤดูกาลนี้ไม่รู้ว่าทางนาโปลีจะยังให้ความสนใจหรือเปล่า แต่เห็นข่าวเนิ่นๆมา ว่ากานาโซ มีโอกาสย้ายสูงมากนะครับ และยังไม่หมดเท่านั้น ทีมที่สนใจในอเลฮันโด กานาโซยังมีทีมอย่างอานาเซอร์จากลีกซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ ที่สนใจอยากจะ ซื้ออเลฮันโด กานาโซไปร่วมเล่นกับคริสเตียโน โรนัลโดที่ลีกซาอุ ด้วยนะครับ และยังไม่พอ ทีมอานาเซอร์ยังสนใจในตัวของจาดอนซาโซด้วยนะครับ โอ้ย เอาไปได้แม่เนาะเอาไปเลยสองคนเลย คันสองคนที่ขายออกเนี่ยก็โอ้ย แมนยูก็สิได้เงินก่อนโตสมควรนะครับ เอามาไว้รุ่นช็อปกองหน้า อย่างวิกเตอร์เกลเคเลส แล้วก็เอ็มเบอร์โมอีกที่ยัง ดิวยังบ่ลุล่วงเทื่อเนาะ ข่าวต่อมาถ้าได้ครบตาม line up เนี่ย ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก รับรองว่า มันแน่นอน มันแน่นอน เห็น line up ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมา ถ้าหากว่าตามแผนอโมริมสามารถ ได้นักเตะครบตามแผนนี่นะฮะสามประสานทางหน้าจะเป็นวิเกลโอเคเลสแล้วก็รามุดคุนยาแล้วก็เอมเบอร์โมสามตัวเกมเกมบุกสามตัวนี่ถือว่า อืมกองหลังอันตรายแน่นอนกองหลังมีเสียวแน่นอน ยิงประตูนี่เป็นว่าเล่นแน่นอนเลย และกองกลางก็ เป็น ฮูกาเต้และก็โบโน่ไฟนานนะฮะคู่วงกลางนี่ก็โอ้โหกินขาดแล้วฮะถ้าได้สองคนที่ประกบคู่กันนี่กองกลางนี่แน่นปึ๊บแม่นปึ๊บ แล้วจะปีกอีกปีกซ้ายขวา อย่างอามัดอาโลอามัดดิยาโลและก็ อามัดดิยาโลด้วย และก็ กองหลังสามคนได้แก่มาตายเดดิก มาริโยโรและก็ลิซานโดมาติเนสนะครับ อีกข่าวต่อมาลิซานโดมาติเนส ผ่าตัด ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวก็ไปอยู่ในขั้นตอนไปได้ด้วยดี ซึ่ง ดูๆแล้วน่าจะฟิตทันฤดูกาลเริ่มเปิดเปิดซีซั่นด้วยนะฮะ จังไดก็เอาใจซอยเด้อลิซานโดมาติเนสเด้อผ่าตัดรอบนี้ก็ให้เจ้า หายจากอาการบาดเจ็บยาวๆเลยบ่ต้องเจ็บได้บ่นี่นะ เอามาเป็นกองหลังยืนยาวๆคู่กับไม้ใต้เดลิกแล้วก็โยโรนี่ก็โอ้ย กองหลังข่อยก็บ่ต้องห่วงแล้วบัดนะกองหน้าข่อยก็สนุกยิ่งเลยบัดนั้นนะ จังไดก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยหลังจากผ่าตัดออกมาแล้ว ก็การฟื้นตัวก็เป็นไปด้วยดี แล้วก็บ่ บ่มีอาการแทรกซ้อน ถือว่าการฟื้นตัวดีคิดว่าน่าจะหายทันเปิดฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน